โอละนาย นายเอ๋ยละเอ๋ยนายเอ๋ย ว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยละเอ๋ยนายเอ๋ย ว่านายเอ๋ยนายเอ๋ย ขยอลบะรื่อยรื่อยเนียงเอ๋ยเลิง ขยอลบะรื่อยรื่อยเนียงเอ๋ย
คนอีสานเปล่า
บ่แม่น บ่แม่น
ใช่
บ่แม่น
เฮ้ย มึงเป็นหยังคือหน้าเศร้าแท้
ผู้บ่าวกูนอกใจ เจ็บอีหลี
เอ้า แล้วมึงสิเฮ็ดจั่งใด
กูสิบอกผัวกูไปตีมัน
เอ้า แบบนี้ก็ไม่เอานะ
โอ้ย เล่นเฟซนี่ก็ดีเนาะยายเนาะ หมู่สมัยเรียนนำกันนี่ก็เห็นหมดสู่หน้าสู่ตา
เออ ก็ดีตั๊ว
แต่ว่าอีปอบนี่ก็ โอ้ย โพดโพ โทรมายืมแต่เงินได้ยาย
เออ หมู่พวกสมัยเรียนเนาะ
เออ
เขาก็เห็นว่ามึงไคแน่ มีเงินมีคำ ให้เขายืมโลดเด้
บ่ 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 ข้อยบ่ให้มันยืมดอกอีปอบนี่หั่น
ว่าจั่งซั่น
ข้อยเคียดตอนสมัยเรียนหนังสือหั่น ป.3 ป.4 หั่นแหมยาย มันบ่ให้ข้อยลอกการบ้านแหม
เขาบ่ให้ลอกการบ้าน
เออ
เว้าอยู่นี่ เคียดบ่ลืมมันซั่นเถาะ
เออ
โอ้ อันเหตุผลบ่ให้เขายืมเงินนั่น เขาบ่ให้ลอกการบ้าน
เออ โอ้ย ตองตำบักหุ่งมันก็บ่ให้ข้อยเลียนำ
เขาบ่ให้เลียตองตำบักหุ่ง
เออ
เอ้า เลียใบตองห่อตำบักหุ่งหั่น
เออ
โอ้ เคียดบ่ลืม ฝังใจไว้ซั่นเถาะ
เออ
สวรรค์ลิขิตให้ชีวิตน้องมาเศร้าหมอง หรือน้องเป็นคนใจง่าย คำหวานออดอ้อน หยอกล้อคือหมา ไม่รักเหมือนก่อนหรือไร เหตุไฉนไม่มาสักคำ
พร้อมมาทั้งหมอลำเด้อ เจ้าภาพเด้อ เงินสิออกถุงกับบ่พอสักคน โอ้ คนสวยก็มาเหรอ นึกว่าจะไม่มา สวัสดีจ้า เฮ้ย เฮ้ย เอาหมอแคนแอว แอวบักหลาแอว เอาเด้อ กับเพิ่นจังว่า ดึกมาแล้วหลายเด้อหอยทา ดึกมาแล้วปลาเด้อหอยทา เด้อเราเด้อลำกันมาปะนับอรยา อรไลเรื่องตักกัน ลำเรื่องนั้นแล้วก็ลำเรื่องนี้ เรื่องนี้หอยยางหัวคิด ไปเด้อเมียที่ผิดที่ตุนละมาฆ่าบ่ดี พี่นั้นเด้อแต่หมอนี่จะไปไว้วัดอองเอาเด้อก็ลองดอก